คุณผู้ชมคะเพื่อให้เราได้เห็นว่ากลุ่มปตทนั้นมีความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแห่งอนาคต กลุ่มปตทจึงได้จัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัดขึ้นมาค่ะ เพื่อดำเนินธุรกิจด้าน EV รองรับการขยายฐานธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจรค่ะ ปตท โดยบริษัทอรุณพลัสจัดตั้งโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและร่วมมือกับ จี พี เอส ซี ซึ่งเป็นบริษัทแกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตท จัดตั้งบริษัท นูโอโวพลัส จำกัด เพื่อลงทุนด้านแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์สองล้อและสี่ล้อแบบครบวงจร เช่น ซื้อขายเช่าผลิตติดตั้งตลอดจนระบบแบตเตอรี่และระบบอัตโนมัติ เช่น โมบายแอปพลิเคชัน เพื่อให้บริการทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ถือเป็นการวางแผนขยายการลงทุนภาคธุรกิจ EV ให้ครอบคลุมการใช้พลังงานทางเลือกที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ